เห็นยัง อยู่ไหน อ๋อ พร้อมเล่นยัง ไป โอ้โห เราจะทำอะไรให้ป๊าป๊ากินคะ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเซอร์ไพรส์เอวา กันนะครับ พอดีว่ามาม่าของเอวาเนี่ย ได้สั่งชุดเครื่องครัวเด็กเล่นมาให้เอวาวันเกิดที่ผ่านมา แต่ว่าของมาไม่ทัน แล้ววันนี้เพิ่งได้ของมา ก็เลย จะมาลองดูว่าถ้าเอวาได้เห็นชุดเครื่องครัวชุดเนี่ยเขาจะมี reaction ยังไง เพราะว่าตอนนี้เอวาชอบเล่นพวกทำกับข้าวอะไรมากเลย คือแบบตอนนี้เขาจะมีชุดเครื่องครัวที่แบบเป็นอันเล็กๆ ยังไม่มีชุดเครื่องครัวที่ใหญ่ขนาดนี้เนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นชุดเครื่องครัวเด็กที่ทำมาจากไม้นะครับผม ก็เขาก็จะแถม หม้อแถมกระทะ มาให้เนาะ แล้วก็ส่วนเตาตรงเนี้ยก็สามารถ เปิดไฟแล้วก็มีเสียงได้ แล้วก็จะมีแถมพวก เนี่ยที่ผัดถุงมือ ขวดซอสนะครับผม ขวดพริกไทยเกลือแล้วก็นาฬิกา แล้วก็มีก๊อกน้ำแต่ก๊อกอันนี้เปิดน้ำไม่ได้ แต่ว่าถาดตรงนี้ถอดออกมาได้ ก็คือใส่น้ำเอาไว้เล่นได้เนาะ ข้างล่างก็จะเป็น สวิตช์หมุนๆก็จะมีเสียง นี้ เนาะแล้วก็จะเป็นตู้ ข้างล่าง แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เย็น ตู้เย็นจะมี2ชั้น ชั้นบนก็จะเป็นแบบช่องฟรีซช่องแช่แข็ง แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น ที่กดน้ำ แต่อันนี้กดน้ำจริงๆไม่ได้เนาะ แล้วก็ เปิดได้ ก็เดี๋ยวไปดูมาว่าถ้าเอวาเนี่ยกลับบ้านมาเจอชุดเครื่องครัวนี้แล้วเขาจะมี reaction ยังไง โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ก็พาเอวามาถึงบ้านแล้วนะครับ เอวาเดี๋ยวเราจะขึ้นไป หม่าม้ามีเซอร์ไพรส์ชุดเครื่องครัวอยู่ข้างบน อยากเล่นปะ จริงเหรอ อยู่ที่ไหน อ๋อ เอวาจะทำกับข้าวให้ป๊ากินใช่ปะ โอเค ทำเยอะๆเลยนะ ไป เอวาจะถึงแล้วนะลูก ดีใจปะ ดีใจทำไง <laughs> ไป อยู่ในนู้น เห็นยัง อยู่ไหน อ๋อ พร้อมเล่นยัง ไป โอ้โห เราจะทำอะไรให้ป๊าป๊ากินคะ ขอบคุณมาม่าไงก่อน ขอบคุณมาม่าก่อน อ๋อชอบป่ะ ชอบหันมายิ้มทีนึงก่อนยิ้มน่ารักน่ารัก อ๋อ เดี๋ยวป๊าใส่น้ำให้เหรอป่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้ เอวาเล่นของเล่นใหม่ก่อนนะครับ ไปละเอวาบ๊ายบายก่อน โอ้โหมามีของแถมมาให้ด้วยลูก
ยังไม่จบแค่นั้น
สำหรับแม่บ้านตัวน้อยอยากไปช่วยงานบ้าน โอ้โห
ชอบไหม เราจะช่วยทำเหรอ ทำความสะอาดบ้านใช่ปะ เวลาทำโรงครัวก็ต้องเช็ดเอง
อุปกรณ์ก็จะมี ไม้กวาด แปรง ที่เช็ดกระจก แล้วก็มี นี่ครับผมไม้ถูพื้น
ไม้ม็อบ
แล้วก็ ถังน้ำ ที่โกยผง แล้วอันนี้
อะไร
อะไรวะ
ก็หน้าที่ถูเหมือนกันนะ
น่าจะเป็นที่ถูพื้นแต่อันนี้จะเป็นที่ถูกระจก หรือ
ไม่หรือว่าเป็นที่ดูดฝุ่นแบบ
ที่ซับน้ำ
เช็ดฝุ่นแห้ง
นะครับ ของเล่นเด็กสมัยนี้นะครับ
เอ้าแต่จริง ตอนนี้เป็นวัย
ตอนเด็กๆนี่ ตามมาไม่มีโอกาสได้เล่นเพราะมันยังไม่มี
เป็นวัยแดง
โอ้โหเช็ดกระจกเหรอลูกเอาที่เช็ดไปด้วยสิ
นี่ของหนูมีอีก เอ้า อีกแล้ว
ไอ้วาปาเอาไปเช็ดกระจกป่ะ อันนี้ อันนั้นเหรอ